รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ BASF คูโบต้า พลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันพฤหัสบดีนะคะ 18 ธันวาคม 2557 ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรา 3 คนนะคะ ปุกแต่โบมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้อากาศเมืองไทยค่อนข้างจะเย็นนะคะ ทั้งภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
อืม
คงต้องดูแลสุขภาพกันสักนิดนึง ส่วนพี่น้องในพื้นที่ภาคใต้ อันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ยังคงมีฝนตกอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ เช้าวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยมาตรการดีๆนะคะ ที่เป็นความห่วงใยไปยังพี่น้องในภาคของประมงค่ะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้สั่งคุมเข้มการขึ้นทะเบียนเรือประมง พร้อมติด GPS นะคะเราต้องมีการขออนุญาตก่อนที่จะออกเรือไปจับปลา โดยกระชับให้4กระทรวงที่เกี่ยวข้องนั้นได้ร่วมมือกันทำงานด้วยค่ะ
เรือ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติกล่าวภายหลังการประชุมร่วมระหว่างครม.และคสช.ว่าในขณะนี้รัฐบาลกำลังดำเนินการให้ขึ้นทะเบียนเรือประมงทุกลำรวมถึงมีการติด
ต่างๆมันต้องสอดคล้องกันรอบบ้านเราด้วย เพราะฉะนั้น วันนี้เรา
GPS และต้องขออนุญาตก่อนออกเรือไปจับปลาเพราะหากข้ามไปน่านน้ำของประเทศอื่นจะทำให้เกิดการละเมิดทางทะเลและจะทำให้มีปัญหา ทั้งนี้การขึ้นทะเบียนเรือประมงนั้นเป็นไปตามกฎหมายเดิมที่ผ่านมาการขึ้นทะเบียนไม่ได้เพราะว่าทุกคนมีประโยชน์นะคะทั้งข้าราชการการเมืองท้องถิ่นเป็นเจ้าของเรือที่มีมากกว่า1ลำ ท่านนายกรัฐมนตรียังกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าในขณะนี้ได้มีการกำชับให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์บูรณาการการทำงานร่วมกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมและท้องถิ่นต้องไปดูโดยมีคสช.เข้าไปช่วยซึ่งต้องออกกฎหมายเพิ่มอย่างไรก็ตามการจัดระเบียบเรือประมงในครั้งนี้ไม่ได้เป็นนโยบายใหม่แต่เป็นการบังคับตามกฎหมายเดิมที่ไม่เคยมีการขึ้นทะเบียนดังกล่าวซึ่งขณะนี้ได้ให้กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจะต้องดูแลเพื่อติดตั้งสัญญาณ
ต่างๆครับตรงที่ว่าเราวางไว้เป็นเม็ดเงินเท่านี้แต่เรือผลิต
GPS ด้วย ส่วนทางด้านของพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
ข้าราชการประจำก็ดีมักจะขึ้นป้ายคัตเอาต์ขนาดใหญ่ และก็โชว์รูปร่างหน้าตาของท่าน
คณะรัฐมนตรีได้มีการเห็นชอบตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติโดยมีการปรับบทบาทหน้าที่โครงสร้างของคณะกรรมการแม้ว่าองค์ประกอบเดิมนั้นจะเพิ่งแต่งตั้งไปเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาทั้งนี้เพื่อเน้นการป้องกันยับยั้งและแก้ปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมายซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเป็นปัญหาในระดับชาติค่ะ
ทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้ปล่อยขบวนตู้คอนเทนเนอร์ค่ะบรรจุเนื้อสุกรสดส่งไปยังรัสเซียนะคะหลังเปิดไฟเขียวอนุญาตให้นำเนื้อสุกรสดค่ะจากไทยพร้อมเร่งหาตลาดใหม่ๆส่งออกสินค้าปศุสัตว์ค่ะ ที่โรงงานแปรรูปสุกรบางคล้านะคะอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยในโอกาสที่เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนตู้คอนเทนเนอร์บรรจุเนื้อสุกรสดชุดปฐมฤกษ์ค่ะเพื่อส่งขึ้นเรือไปยังสหพันธรัฐรัสเซียภายหลังจากที่ทางการรัสเซียนะคะส่งผู้แทนมาตรวจสอบระบบการผลิตสินค้าปศุสัตว์และเปิดไฟเขียวอนุญาตให้นำเข้าเนื้อสุกรจากไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายเน้นส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าเสรีโดยเฉพาะการเปิดตลาดใหม่เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าการส่งออกให้มากขึ้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เร่งรัดดำเนินการเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในการส่งออกการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการผลิตให้เป็นไปตามข้อกำหนดของประเทศคู่ค้าโดยขณะนี้ประเทศไทยพร้อมแล้วนะคะที่จะส่งออกสินค้าปศุสัตว์ไปยังประเทศรัสเซียเพิ่มขึ้นหลังจากที่กรมสัตวแพทย์และสุขอนามัยพืชรัสเซียหรือ FSVPS นะคะได้ส่งคณะผู้แทนเดินทางมาตรวจระบบการผลิตสินค้าปศุสัตว์ของไทยเสร็จสิ้นเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาและผู้แทนทางการรัสเซียยอมรับว่าสินค้าปศุสัตว์ของไทยมีความสะอาดปลอดภัยถูกสุขอนามัยเป็นไปตามมาตรฐานของสากลและสอดคล้องกับกฎหมายความปลอดภัยด้านอาหารของรัสเซียและกลุ่มประเทศ Custom Union ส่งผลให้ประเทศไทยสามารถส่งออกสินค้าปศุสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อสุกรไปยังประเทศรัสเซียรวมถึงประเทศเบลารุสและคาซัคสถานได้ด้วยด้านนายสัตวแพทย์อายุธ หรินทรานนท์ค่ะรองอธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวเพิ่มเติมว่ารัสเซียมีความต้องการนำเข้าเนื้อสุกรจากไทยไม่น้อยกว่าเดือนละ 5,000 ตันจากปริมาณความต้องการสุกรทั้งหมดปีละ 10 ล้านตัวซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่ประเทศไทยจะได้ขยายกำลังการผลิตเนื้อสุกรให้มากยิ่งขึ้นและจะส่งผลดีต่อประเทศไทยในด้านการสร้างงานสร้างรายได้ตลอดจนนำเงินตราเข้าประเทศนะคะจากการนำเข้าเนื้อสุกรชุดปฐมฤกษ์ค่ะจากประเทศไทยเป็นครั้งแรกก็จำนวนนะคะ 48 ตัน หรือ 48,000 กิโลกรัมค่ะ
ค่ะกระทรวงพาณิชย์จับมือกับภาคเอกชนนะคะคืนความสุขให้กับประชาชนค่ะ มอบเป็นของขวัญปีใหม่จัดลดราคาสินค้าครั้งใหญ่เป็นประวัติการณ์ค่ะ พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า ตามที่รัฐบาลมีนโยบายจัดกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนเนื่องในเดือนธันวามหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและมีนโยบายให้หน่วยงานราชการ จัดกิจกรรมเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนกระทรวงพาณิชย์จึงร่วมกับภาคเอกชน จัดงานลดราคาจำหน่ายสินค้าครั้งใหญ่ภายใต้ชื่อเทใจคืนสุขสู่ประชาชน ในทุกสาขาของห้างค้าปลีกค้าส่งห้างสรรพสินค้า และร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศค่ะเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน ระหว่างวันที่ 24 จนถึง 30 ธันวาคม 2557 รวมระยะเวลา 7 วันค่ะ การจัดงานลดราคาจำหน่ายในครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐ โดยกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับภาคเอกชนเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อภาคประชาชนเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความปรองดองของประเทศ และถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ในประเทศไทยที่ผู้ผลิตและก็ผู้จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค รายใหญ่นะคะแล้วก็ห้างค้าปลีกค้าส่งห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านสะดวกซื้อ ร่วมมือการสร้างบรรยากาศแห่งความสุขด้วยการนำสินค้ามาลดราคาให้กับประชาชนโดยภาคเอกชน ที่เข้าร่วมนะคะก็จะประกอบไปด้วยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสมาคมผู้ค้าปลีกไทย และสมาคมการค้าส่งปลีกไทยผู้ผลิตและผู้จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภครายใหญ่ประมาณ 20 รายเช่น กลุ่ม CP กลุ่มไทยเบฟกลุ่มสหพัฒน์เป็นต้นค่ะ และมีในส่วนของผู้ผลิตผู้จำหน่ายขนาดกลางและขนาดเล็กจำนวนมากห้างค้าปลีกค้าส่ง ห้างสรรพสินค้าและก็ร้านสะดวกซื้อรวมทั้งสิ้นนะคะประมาณ 12,800 สาขา โดยมีจำนวนสินค้าและก็ราคาสินค้าลดลงมากกว่าการลดราคาตามปกติโดยทั่วไป ของห้างร้านต่างๆที่ผ่านมาโดยลดราคาสูงสุดถึง70%นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวเพิ่มเติมว่าเชื่อมั่นนะคะว่าการที่รัฐบาลมีการลดราคาสินค้า เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนจะช่วยลดภาระค่าครองชีพประชาชนได้ประมาณ30%หรือคิดเป็นเงินนะคะกว่า 15,000 ล้านบาท เป็นการเพิ่มกำลังซื้อของประชาชนค่ะสามารถสร้างความสุขให้แก่ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ อีกทั้งนะคะช่วยสร้างบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้น ทำให้มีเงินหมุนเวียนนะคะในระบบเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
นะครับผม เรียนท่านว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของประเทศนะครับที่เกิดความร่วมมือกันอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ จะทำด้วยความตั้งใจนะทุกส่วนนะครับ หลายสินค้านะครับจะลดถึง 60-70% นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าภาคภูมิใจแล้วก็ขอขอบคุณ ทุกผมก็เป็นความคาดหวังของผมนะครับว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยเงินที่เราจะหมุนเวียนอยู่นะครับ ในช่วงของโครงการนี้นะครับก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงส่งท้ายของปีได้นะครับ
สำหรับครั้งนี้ที่ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์นะครับ เราก็จะมีสินค้าประเภทข้าวสาร น้ำมันพืชนะ มาม่านะครับ แล้วก็ไข่ไก่นะไข่สดนะครับ ไข่ไก่สดนะ แล้วก็จะมีโออิชินะ ชาโออิชิ แล้วก็จะมีพวก สินค้าของบริษัทยูนิลิเวอร์นะครับ ที่จะเข้าร่วมรายการในครั้งนี้ด้วยนะครับ ข้าวสารก็มีหลายยี่ห้อ ก็เป็นข้าวสารชั้นดี เป็นข้าวสารหอมมะลินะครับ
ช่วงหน้านะคะเกษตรมีดีมีเรื่องของผักตบชวามาฝากกันค่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ซิงเกอร์เก็ตริช
ค่ะคุณผู้ชมคะใครที่เคยสัญจรผ่านนะคะตามแม่น้ำลำคลองต่างๆก็จะเห็นผักตบชวานะคะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะแล้วก็มองว่าเป็นพืชที่ไม่มีประโยชน์ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเกษตรมีดีวันนี้นะคะก็ได้ออกมาค่ะเพิ่มถึงประโยชน์ของเจ้าผักตบชวาที่ว่านี้ละค่ะซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าผักตบชวาที่ว่านี้มีประโยชน์มากแค่ไหนไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมเคยเจอปัญหานี้หรือไม่ บริเวณริมหนองคลองบึงที่มีผักตบชวาขึ้นหนาแน่นทำให้น้ำเกิดการตื้นเขิน และหากมีในปริมาณที่มากและตาย ก็จะส่งผลทำให้น้ำนั้นเน่าเสียได้
วันนี้เกษตรมีดีจึงมีวิธีดีๆที่จะช่วยเพิ่มประโยชน์ให้กับเจ้าผักตบชวาสำหรับนำมาใช้ทางการเกษตรด้วยการทำปุ๋ยหมักจากผักตบชวานั่นเอง หลายคนคงสงสัยว่าทำไมผักตบชวาจึงนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักได้นั่นก็เพราะว่าเจ้าผักตบชวาเป็นวัชพืชที่สามารถจะดูดสารอาหารในน้ำได้เป็นอย่างดีซึ่งในผักตบชวามีทั้งธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองที่เป็นประโยชน์ต่อการบำรุงดินสำหรับการเกษตรได้อย่างดีนั่นเองแหละครับ ก่อนอื่นก็ต้องทำการเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยเจ้าผักตบชวาที่ต้องนำขึ้นมาจากน้ำนี่แหละครับใช้ทั้งหมด 2,000 กิโลกรัมจากนั้นก็เตรียมมูลสัตว์ทั้งหมด 400 กิโลกรัมและที่จะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือสารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งครับ <laughs> สุดท้ายต้องเตรียมวัสดุสำหรับใช้คลุมกองปุ๋ยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงปุ๋ยหรือถุงพลาสติกก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับ หลังจากเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการนำผักตบชวามาผึ่งลมไว้2 อาทิตย์นะครับและถ้าอยากให้เกิดการย่อยสลายได้ง่ายก็ทำการสับละเอียดก่อนนำไปผึ่งก็จะดีมากครับจากนั้นนำมูลสัตว์ที่เตรียมไว้มาโรยให้ทั่วกองผักตบชวาแบบนี้ครับแล้วก็นำพระเอกของเรานั่นก็คือสารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งมาผสมกับน้ำ1ถังและนำโปรยให้ทั่วกองปุ๋ยและขั้นตอนสุดท้ายคือนำวัสดุที่เตรียมไว้สำหรับคลุมกองปุ๋ยมาคลุมกองปุ๋ยไว้แบบนี้แหละครับ และสำหรับการดูแลเกษตรกรก็ต้องทำการกลับกองปุ๋ยทุกๆ 15 วัน เพื่อให้ออกซิเจนแก่จุลินทรีย์และเป็นการระบายความร้อนไปในตัว และต้องมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอเพื่อรักษาความชื้น อย่าให้แฉะหรือว่าแห้งจนเกินไปนะครับ และต้องใช้เวลาในการย่อยสลายประมาณ 45-60 วัน เพื่อให้ได้ปุ๋ยหมักผักตบชวาที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารที่มีประโยชน์ต่อดินครับ
ครับก็ที่จริงแล้วนะผักตบชวาเป็นวัชพืชน้ำนะครับที่ ทำให้ คลองนะครับลำน้ำลำธารตื้นเขินนะครับถ้าเกษตรกรนะครับที่ สนใจที่จะนำผักตบชวาเนี่ยนะเข้ามาทำปุ๋ยหมักเนี่ยนะสามารถนะครับมาขอสารเร่งจาก สถานีพัฒนาที่ดิน ทั้งประเทศนะครับเรามี 77 จังหวัด
เกษตรกรก็อย่าลืมนำไปทำดูนะครับ เพราะนอกจากจะช่วยลดต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยได้แล้ว ยังเป็นการช่วยลดปริมาณผักตบชวาที่มีอยู่อย่างมหาศาลอีกทางหนึ่งด้วย วันนี้เกษตรมีดีก็ต้องขอลาไปก่อนครับ
แม้แทนที่จะให้ผักตบเป็นวัชพืชนะคะ ไปขวางทางน้ำไหลก็กลายมาเป็นปุ๋ยหมักนะคะที่มีประโยชน์ค่ะ
ค่ะ
ส่วนในช่วงหน้านะคะ เราไปตามดูค่ะเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรนะคะใน The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันแปรงสีฟันฟาร์ม by Farm Channel
มาถึงช่วงท้ายของรายการนะคะ The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะไปติดตามเรื่องราวของผู้เข้าร่วมการแข่งขันในการปลูกข้าวนะคะ วันนี้เป็นทีมจากศูนย์ข้าวชุมชนจังหวัดราชบุรีค่ะ ปฏิบัติภารกิจไปครบทั้ง 5 ภารกิจแล้วนะคะ แต่ละภารกิจเป็นอย่างไรและได้คะแนนทั้งหมดเท่าไหร่ ไปติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข ช่วงเวลาของการแข่งขันก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ เราไปชมบรรยากาศการแข่งขันภารกิจที่ผ่านมากันครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
ด้วยนะวันนี้ศูนย์ข้าวชุมชนเราก็ต้องการขยายตัวต้องการความร่วมมือมากขึ้นก็เลยมาชุมชน ชักชวนชุมชนสาวน้อยเนี่ยเป็นสมาชิกศูนย์ข้าวของเรา
ดูจากวิธีการและความสำเร็จในการรวบรวมสมาชิกมานั้น ถือว่าดีทีเดียว โอ้โห สมาชิกถึงหลัก 80 คนกันเลยทีเดียว
มาดูความกว้างนะครับได้3 เมตร เหมือนกันนะครับ ทั้งสูงทั้งกว้างได้3 เมตรตามมาตรฐานเดี๋ยวเรามาดูตามยาวมั่งนะครับ ศาลาอันนี้นะครับมีความกว้างความยาวความสูง3 เมตรนะครับอย่างละ3 เมตรด้านละ3 เมตรถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับและสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่า700 กิโลกรัมนะครับผ่านมาตรฐานเรียบร้อยแล้วครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว อ้าว3 นาทีโอ้โหไม่ค่อยเดินนะครับนับเที่ยวเอา นับเลยเอาสี่ นับเลยนับเลยสี่แล้วนะอย่าเดินไปนะครับไปเรา ไปทีละสี่คนเลยไม่ต้องเดี๋ยวไม่ต้องนับใจเย็นใจเย็น ห้า แล้วห้าห้า Center of Cow and Rice มอบ seed ที่มีคุณภาพที่ผลิตโดยศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมให้กับท่านผู้ใหญ่ซึ่งเป็นสมาชิกของเรานะครับได้เอาพันธุ์ข้าวดีๆ ไปปลูกนะครับเพื่อขยายพันธุ์
เรามาคำนวณเพื่อลดน้ำหนักให้อยู่ที่ 15% นะครับจะได้ 27 กิโลกรัมนะครับกับอีก8ขีด 27.8 กิโลกรัมนะครับ
ไม่ต้องรีบ เร็ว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 
อีกหน่อยอีกหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้นิ่งก่อนไอ้นิ่งก่อนโอเค อ้าวเย็บกระสอบ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยอีกหน่อย
อย่างที่บอกไว้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากครั้งก่อนๆทำให้เรามา รัดกุมขึ้นชัดเจนขึ้นแล้วก็พอเข้าสู่โหมดการแข่งขันเราก็เลยทำให้ โอกาสพลาดเหมือนครั้งก่อนน่าจะไม่มีแล้วครับ
สรุปว่านะครับ20 กระสอบครบตามกติกาเวลาเราได้กี่นาทีนะครับเมื่อกี้9 นาที
47 วินาที
ภารกิจของเราเสร็จสิ้นครับ
สรุปคะแนนภารกิจของทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานม ภารกิจที่ 1 ได้ 10 คะแนน ภารกิจที่ 2 ได้ 4 คะแนน ภารกิจที่ 3 ได้ 4 คะแนน ภารกิจที่ 4 ได้ 2 คะแนน ภารกิจที่ 5 ได้ 10 คะแนน รวมคะแนนภารกิจ 30 คะแนน อย่าลืมร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับ 5 ทีมในการแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยกรมการข้าว โตโยต้า Farm Channel
คุณผู้ชมอย่ามัวแต่ชมจนเพลินแล้วก็ลืมที่จะให้คะแนนนะคะ เพราะว่าทุกคะแนนจากคุณผู้ชมนั้นมีความสำคัญมากๆเลย หยิบมือถือขึ้นมานะคะ แล้วก็พิมพ์ SMS นะคะ พิมพ์ F ตามด้วยหมายเลขที่คุณชื่นชอบค่ะ จากนั้นส่งมาที่ 4221900 เราเปิดรับโหวตไปจนถึงวันที่ 22 ธันวาคม จนถึงเที่ยงคืนนะคะ เพราะฉะนั้นรีบส่งค่ะ ส่งได้มากกว่า 1 ครั้งด้วยส่งมาเยอะๆ ยิ่งดีค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เข้าไป กดไลค์แฟนเพจคนไทยหัวใจเกษตรนะคะตอนนี้เรามีข่าวสารอัปเดตทุกวันเลยนะคะยังไงเข้าไปกดไลค์ด้วยนะคะคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะเรา3คนพร้อมกับทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยนี่ลุงดวงจะเกี่ยวเมื่อไหร่เนี่ย
อีกอาทิตย์หนึ่ง
ท่านเกี่ยวไปเมื่อกี้ลุงดวงของลุงดวงมันจะไม่งอมไปเลย
ไม่กรอบไม่กรอบ
เหรอ อ๋อ
เพราะมันยังเคี่ยวอยู่
พี่ยศ ได้เกี่ยวได้ยัง เอ๊ปีนี้ข้าวพี่ยศก็สวยมากอาด้วงเป็นไงบ้างถ้าเทียบกับของอาด้วงโอเคไหม
โอ้นี่สวย
ใกล้เคียง เฮ้ยเราอย่ายอมแพ้เขาสิ
เกี่ยวช้าเขาหน่อยก็มันก็ดีเหมือนกันแหละเราไม่ต้องไปแย่งรถเกี่ยวกับใคร